เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอีโมจิของในโปรเฟซบุ๊กกันเนาะขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้ทำตามก็ได้ไปยังกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยให้เราได้กดมาที่ขึ้นเนาะแล้วให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้แต่ทำไปนะว่า smm-ska.com แบบนี้เนาะ อ่ะพอเราได้พิมพ์ค้นหาแต่ก็ไม่ได้แบบนี้แล้วจะเด้งมาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแล้วในเว็บไซต์ก็จะพยายามได้กดลงชื่อก็ง่ายๆเดี๋ยวสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็ได้กดสมัครไปได้เลยเนาะ อ่ะพอได้กดสมัครมาแล้วที่หน้าต่างการสมัครเขาได้มีได้กรอกชื่อกรอกเมลกรอกรหัสผ่านอะไรแบบนี้เนาะมาที่ตรงนั้นนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันและกดสมัครไปเป็นทีนี้ง่ายก็ได้เป็นการสมัครกันได้แบบไปที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่ากับใครนะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วอยากจะลงชื่อใช้งานก็สามารถได้กดลงชื่อใช้งานได้ตรงนั้นดีกันไปได้เลยเนาะแล้วกดลงชื่อใช้งานกันไปเลย อ่ะพอได้กดลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วที่หน้าต่างแรกหัวใจก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถจะเข้ามาทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ให้กับเราสามารถจะเข้ามาทำการกันได้เนาะหรือว่าก็ใครนะที่ไม่มียอดเงินและอยากจะเติมเงินก็สามารถได้กดมาที่ตรงนี้กันได้แล้วทำว่าเติมเงิน อ่ะพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่เติมเงินในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบนี้กันได้แบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็สามารถที่จะเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพียงแค่กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วแต่คำว่าช่องทางการเติมเงินอ่ะพอเรากดเข้ามาแล้วที่ช่องทางในการเติมเงินหน้าต่างของช่องทางการเติมเงินก็จะมีให้เราได้เลือกได้แบบนี้ได้เลยเนาะอย่างช่องทางในการเติมเงินเมื่อกี้ที่เราทำการไปเขาก็มีการแจ้งบอกเรามาแบบนี้เราก็รอกันได้เนาะ ก็ใครที่สะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินในสี่ช่องทางนี้ก็สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันไปได้เลยหรือว่าใครที่เติมเงินไม่ได้แล้วหรือว่าไม่ยอมอยู่แล้วแค่นี้ให้เราได้กดกลับมาที่หน้าต่างเติมเว็บไซต์เรากันได้เลย พอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเว็บไซต์เราเห็นเรามันระบบหมู่หรือบริการที่ต้องการทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกไปเลยเนาะที่หมู่บริการเลือกที่หมวดหมู่หมวดหมู่กันไปแบบนี้ดับเราได้เลือกเราก็เลือกไปเนาะ เมื่อกี้ที่เราทำการแต่เหมือนการเพิ่มยอดไลค์แบบอิโมจิของใน Facebook ก็อยู่ตรงนี้ก็กดกันไป ก็เลือกไปที่หมวดหมู่ทีนี้ก็เลือกบริการบริการมีเป็นแบบนี้เราก็เลือกไปอันแรกที่เลยแล้วกันเนาะเป็นหัวใจเนาะ พอเราก็ไม่ได้ที่หมวดหมู่บริการแบบนี้แล้วเขาได้กดกลับมาเนาะที่โพสต์เฟซบุ๊กของเราก็เลยเขาเราคนนี้ พอได้ยิงโพสเฟซบุ๊กเรากลับมาแล้วทีนี้ลิงก์มาวาง พอวางลิงก์ไว้ได้แบบนี้แล้วทีนี้ใส่จำนวนที่การจะเพิ่มไปได้เลยพอได้ใจตรงนี้รู้ตั้งตัวแบบนี้เรากด2สื่อไปได้เลยเนาะเรากด2สื่อขึ้นไป แล้วพอได้สั่งซื้อไปแล้วแบบนี้ของซื้อของเราจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้เนาะว่าได้ต้องสั่งซื้อคุณแล้วเราแบบนี้เนาะคือที่นี่อยากจะเป็นการสั่งซื้อกันได้แบบเรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าก็ใครนะที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ว่าเป็นยังไงเนาะหลังจากการสั่งซื้อไปก็สามารถที่กดมาที่ตรงนี้ได้ที่คำว่าประวัติการซื้อพอได้กดเข้ามาแล้วที่ประวัติการซื้อได้ส่วนหน้าต่างประวัติการซื้อในหน้าต่างเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์ที่เราได้ทำการไปแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ได้ทำการไปจากโปรนี้เขาก็แจ้งบอกเรามาว่าเราดำเนินการเนาะเราก็ลงกันไปก่อนได้เลยนะสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะหรือว่าใครนะที่เข้ามาดูออเดอร์กันอยู่แล้วในระหว่างนี้เรากำลังรอกันอยู่แล้วเกิดสนใจที่จะดูหมวดหมู่บริการแอปเพิ่มเติมของในเว็บไซต์ก็สามารถที่กดเข้าที่ตรงนี้กันได้แล้วที่คำว่าบริการ พอได้กดเข้ามาได้ที่บริการทั้งหมดแต่หน้าต่างบริการทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะเราได้สามารถที่จะเข้ามาดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้หรือเข้ามาทำการอะไรกันได้ในส่วนตรงนี้เนาะเข้ามาดูเพิ่มเติมหรือเข้ามาทำการอะไรยังไงก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยในส่วนหน้าต่างตรงนี้เนาะหน้าต่างที่ตรงนี้เขาจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาดูหมวดหมู่หรือบริการกันได้แบบนี้เนาะ หรือใครที่อยากจะเข้ามาดูกันแล้วในส่วนตรงนี้หรือว่าเข้าไปใช้งานกันแล้วในส่วนตรงนี้แล้วเกิดมีปัญหาแล้วขัดข้องอะไรยังไงในระหว่างนี้เนาะกำลังใช้งานกันอยู่แล้วเกิดขัดข้องหรือมีปัญหาอะไรยังไงก็สามารถที่กดไปที่ตรงนี้กันได้เลยที่คำว่าตั๋ว อ่ะ แต่กดเข้ามาก็ได้เลยที่คำว่าตั๋วเนาะพอกดเข้ามาได้ที่ส่งตั๋วหน้าต่างของตั๋วไปเป็นอย่างนี้เนาะให้กับเราสามารถแจ้งเข้ามาเพื่อไปแจ้งปัญหากันได้แบบไม่กันได้เนาะเพียงกดเข้ามาได้ที่ลิงก์ส่งตั๋วแล้วก็มาพิมพ์หัวข้อหรือว่าความตรงนี้ไปถ้าเราเกิดปัญหาเนาะก็พิมพ์ยังเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้ให้แล้วก็ส่งตั๋วไปเพียงเท่านี้ง่ายจะเป็นการแจ้งปัญหาแก่คุณจะได้แบบเรียบร้อยกันได้เลยเนาะหรือว่าก็เผื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วในระหว่างนี้ไม่มีปัญหาหรือว่าขัดข้องอะไรยังไงเลยแต่ว่าใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือรู้จักเขาที่ทางเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วจะเข้ามาแนะนำเพื่อนอ่ะก็สำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือรู้จักก็ให้เพียงให้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันแล้วก็มาคัดลอกดีที่อยู่ตรงนี้แล้วไปส่งให้เพื่อนหรือรู้จักเราเนาะให้เพื่อนหรือรู้จักเราให้เขาได้กดออกมาที่ลิงก์ของเว็บไซต์เพื่อมาการสมัครตามกันอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะเป็นที่ง่ายเป็นการแนะนำเพื่อนหรือรู้จักกันได้แบบวิธีร้อยกันได้เลยเนาะ อ่ะและก็เผื่อใครที่ได้เข้าไปใช้งานกันแล้วในระหว่างนี้แล้วอยากจะดูยอดออเดอร์ที่สั่งกันไปแล้วว่าเป็นยังไงจริงๆก็สามารถกดเข้ามาดูได้เนาะ หมวดของเราต้องไม่ขึ้นเหมือนกันก็ลองดีหน้าจอกันดูว่าขึ้นหรือยังหรือว่ายังไงเนาะอ่ะไว้ก็จะยังไม่ขึ้นแบบนี้จริงๆเนาะเราก็รอกันไปก่อนนะเดินสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่ะปกติเวลาเราทำการเราก็จะมีเวลาเฉลี่ยในการทำงานเดี๋ยวแล้วเนาะเราก็รอกันไปก่อนเลยสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะแต่เพื่อไม่เสียเวลาคนดูเดี๋ยวเราจะจัดภาพไปจอนี้ขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันเนาะ แล้วเราก็กลับมาจากเมื่อกี้นะที่เราทำการส่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดไลค์อีโมจิของในโปรไฟล์เราเขาก็กำลังทำการเพิ่มมาจนจะเสร็จแบบนี้แล้วเนาะก็เมื่อมาเป็นเกือบจะครึ่งเกินครึ่งนึงมาแล้วแบบนี้แล้วเนาะอาจจะเป็นแบบนี้เนาะสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะอ่ะก็ยังเป็นนี้ด้วยเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะเปิดใครได้ดูกันแล้วอยากจะสนใจเข้ามาทำการหรือจะต้องทำตามภายในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดมาลิงก์เว็บไซต์ที่เราแปะไว้ให้ก็ได้เลยเนาะให้กดทางลิงก์เว็บไซต์เพื่อเข้าได้ผู้ใช้งานหรือว่าทำการกันได้แบบไม่กันได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็เผื่อใครในวันนี้ที่เข้ามาดูหรือเข้ามาทำการกันได้ในเว็บไซต์แล้วเกิดเข้าไปใช้งานในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาแล้วขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหาแอดมินในส่วนของตัวที่จุงอยู่ตรงนี้กันได้เพื่อไปแจ้งปัญหาแอดมินกันได้แบบนี้กันได้ด้วยเนาะก็สำหรับใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงก็สามารถจะกดว่าที่ตรงตัวแล้วก็สามารถจะมาพิมพ์หัวข้อการแจ้งปัญหาที่เราได้บอกไปได้เลยเนาะอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่ได้มีปัญหาหรือว่าข้องอะไรยังไงเลยเราใช้งานไปแล้วเนาะก็ดูคลิปจนถึงตอนนี้ด้วยก็ต้องขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะอ่ะแล้วถ้าหากว่าวันนี้เราพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับคลิปวิดีโอของเราวันนี้เนาะหรือว่าใครที่ดูมันไปแล้วไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรแล้วให้เป็นกำลังใจต่อขอบคุณด้วยที่รับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ต้องขอบคุณเนาะที่รับชมก็ขอบคุณนะ